สวัสดีค่ะ จองจูริเผย จัดผมสไตล์ Ariana Grande แต่งหน้าเหมือนกับ Lisa กลายเป็นที่พูดถึงในสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะ สำหรับลุคสไตล์ใหม่ของคุณพัคแอรี และจองจูริ นักแสดงรุ่นใหญ่สายฮาชาวเกาหลีใต้ ในรายการบันเทิง Land Ship Market ทางสถานี เค บี เอส ทู ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยทั้งสองปรากฏตัวพร้อมกันด้วยสีหน้าที่เขินอายกับเสียงหัวเราะ ในเวลาเดียวกันกับที่ทั้งสองปรากฏตัว จางยุนจองก็หัวเราะออกมาและพูดว่า โอ้ สวยกันจัง แต่งตัวเกินไปสำหรับงานนี้ พัคแอรีกล่าวว่า ฉันมาที่คังวอนโดวันนี้ ดังนั้นฉันจึงซื้อเสื้อผ้าและทำผมมาโดยเฉพาะ จากนั้นจางยุนจองก็แซวจองจูริว่า ต่างหูไม่หนักเกินไปหรอ ก่อนที่ทุกคนจะหัวเราะ ทันใดนั้น จองจูริก็พูดเสริมขึ้นว่า วันนี้ฉันทำผมในสไตล์ Ariana Grande และแต่งหน้าเหมือนกับ Lisa BLACKPINK และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์ความน่ารักสนุกสุดขำจากรายการ Land Ship Market ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ